มันเป็นผักบัวหัวเด้ ก็คือผักบัวแบง ผักบัวแบงสิรบข้างนั้นมาสั่นข้างนั้นบ่เนาะ ผักหอมดิเซตอีกนานหนึ่ง พอไปพุ่น ต้นสะดีเดี๋ยวตัดแหงงัว ต้นสะดี เปิดภาพมาอีกแล้วพี่น้องเนาะ เปิดภาพมาเมื่อนี้กะ พ่อพ่อกับสาวแก้วก็อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้องเอ้ย โดยเอ้าก็ดื่นกับทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงกันเด้อสุขสุขคน วันนี้ก็สิลง ทางว่าสุขเพิ่น ขุดนานพักพี่น้องสิลงปลูกผู้ลูกชายกะ ล่างอยู่ ล่างยากล่ะ โอ้ ยาแล้วแล้วบ่เดียลามงัวนะ อืม ทางลูกชายเพิ่นอ่าลามงัวพี่น้องเนาะลามตามเลินนี่แหละนี่ ตามเลินทางหลังสแก้วนี่ เลี้ยงงัว อ่าลามเลี้ยง แนมมันลงมากินข้าวเพิ่นเนาะ โดยทางสแก้วก็อยู่ดูเต้าอะไรก็บ่ได้ออกไปทางใดพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็ยากๆแน่คือพี่น้องเห็นคือเก่าหั่นแหละเนาะ ทางสแก้วก็บ่มีคน มีแต่ลูกชายสองคนกับบ่าวสุเพิ่น ทางพ่อแม่ก็มีกันอยู่สี่คนก็เลยบ่ได้ไปทางใดช่วงนี้เนาะ <laughs> ก็อยู่แต่ให้แต่หน้าเห็นแท้พี่น้องเนาะ ก็ เก็บภาพบรรยากาศอัน อยู่ทงไห้ทงหน้าให้ได้ให้พี่ให้น้องเบิ่งส้มน้ำกัน ว่าเป็นจังใดกับพี่น้องเนาะ โดยภาพบรรยากาศตอนแดงๆพี่น้องเอ้ย <laughs> อย่าพาเบื่อกันเด้อเนาะ เอฟ ซี ได้ครูได้คน บาง เอฟ ซี ว่าโอ้แต่ละมือละเว้นว่าสั่นแต่แก้วประจักเชียดไปสร้างว่าเห็นแต่อัน ถ่ายคลิปอยู่แต่ทงให้ทงหน้าคนน่ะเนาะ กะถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งส้มน้ำกันนี่แหละว่าเฮ็ดจังใดเนาะ อ่า อยู่ทงให้ทงหน้าแบบธรรมชาตินะพี่น้องเลยเนาะ อยู่แบบธรรมชาติธรรมชาติ กะแต่ก่อนสแก้วก็เคยออกไปถ่ายคลิปข้างนอกเนาะแต่บัดนี้มันแบบยาก เป็นน้ำหน้าแน่ ยากน้ำงัวแน่ยากน้ำให้น้ำหน้า โอ้สามปีพี่น้องเลยเนาะ เฮาก็บ่ได้อยู่ซื่อไปตัดหญ้าแน่เกี่ยวหญ้าแน่มาเมียนให้งัวนะ ปสิปะให้ลูกลูกเบิ่งนี่พัด อ่า ย่างเขาปกกุ้ม น้องนินน้องในกันเนาะ แต่ให้เพิ่นลามงัวลำเดินก็ยังแนมน้ำ แนมน้ำอยู่เนาะ โอ้หน้าสแก้วพี่น้องให้นี่ลำน้ำหลังให้นี่ ให้ตะกร้านี่บ่อยากงามปานใด ให้ก็ขึ้น ป้าดตะ กบอ่า แดนลง จมเทียมจมเทียมนี่กบลายแท้นี่ อ่า เนาะ อันทางนี้เป็นหน้าเพิ่นตัวนี้เนาะ อ้าโตพี่น้องเลย โอ้หมักแตงค่อย หมักแตงทางทาแม่เพิ่นปลูกไว้เนาะแต่เพิ่นยังหันยังแห้ง เพิ่นก็ปลูก คือว่านะเพิ่นก็บ่ได้ว่าเมื่อยเพราะอ่าบ่ได้ ไม่ว่าบ่ได้ถึงขั้นว่าเผากันนะพี่น้องเนาะเป็นแบบกระทันหัน แบบเอาไปห้องหมอได้เพิ่นก็รับบ่ได้เด้อแบบนี้นะ โดย อ่าเมื่อนี้ก็ลงมาอ่าสิมาปลูกผักบัวพี่น้องเนาะ นี่ผักบัวก่อยพี่น้อง เนาะ ปลูกผักบัว อ่าหรือว่าหอมแรงพี่น้องเนาะ สิมาปลูกหอมแรงไว้ใส่แจวใส่อ่า หยังก็ได้เนาะ เพราะว่าหอมแรงนี่นะ แต่ก่อนสแก้วก็บ่ได้ค่อยปลูกมีแต่ทาแม่เพิ่น เนาะทาแม่เพิ่นปลูกไว้ วันนี้เพิ่นบ่อยู่แล้วเฮาก็เลยอ่า ปลูกเป็นลูกก็เลยอ่าบ่ให้มันรับแนวเนาะก็เลยสิมาปลูกพี่น้อย ปลูกไว้พอได้กิน พอได้ใส่เจียวใส่จุ อ่า เอาสสิปั๊บเป็นกล้องลังให้ เบิ่งได้ส้มน้ำกันเนาะโดย ป้าข่อยละว่ามักแตงบ่เป็นได้นี่ นะหมักน้อย โอ้ยพอดีซ้ำกับปั้นหาก็เริ่มเป็นเนาะทางนี้ สงสัยปลูกน้ำลัง ตัวนี้จักว่าเน่าไปจักตัวนี้บ่ โอ้เริ่มเน่าแล้วหมาก ปิดเลย ปิดขึ้นกินกับจำเจียวเลยหมากมันบ่งามบ่ใหญ่ดอกปะไว้กะ โอ้ยหมักสดีนะ มันบ่งามเนาะมันโดนหมากก็ร่อนก้อนแก่น โอ้ เสือกับแบบบ่ใส่เลย <laughs> บ่ บ่ใส่เสือได้บ่นะ
ฮ้อนเว้ย
ฮ้อนโอ้ย โพดโพ เอาบ่ได้เอาขี้ฝุ่นมาห้องเนาะ บ่เป็นหยังเนาะอันว่าแล้วจังมาโห้ยแชมหลังเนาะ หรือว่าสิเอาขี้ฝุ่นมาอันนั้นใส่ก่อนบ่ ปอกผักบัวก่อน ยังบ่ได้ปอกพี่น้องเลย หอมแดง แม่นบ่ อันคนไทยเพิ่นเอิ้นหอมแดงบ่ หรือว่าเอิ้นผักบัวคือกันบ่ <laughs> เอ้ย อืม อ่าน้ำนี่ก็โอ้ตามสิกินเลย
นั่นไปก่อนเพื่อฝนตก เพื่อฝนตกอีกเนาะ
เออย่านว่าฝนตกมาแต่มันเปื่อยอะไรอันนะตัวนี้นะ ปอกก่อน พี่น้องเลยเนาะ
แล้วสนามที่ไหนเด้อ น้ำมันมาก่อน
โอเค แต่ว่า ขวดปอกอันนี้มันก่อน ยังบ่ได้ปอกเลยหาลงมาเลย ตัวดีบก็มี แอน พอได้อันกินนี่แหละเนาะยันว่าฝนตกโอ้ปลูกหัวมันนี่มัน เฮาเกี่ยวข้าว เฮาเกี่ยวข้าวแล้วจังสิได้ ปลูกเอาหัวแบบนี้เนาะ บไดีปานใดเนาะ นานี่สิปลูกผักบัวแน่ แล้ว มื้อหน้าก่อนสิเอานายผักหอมมา ผักหอมมาแต่ บ้านก่อน ลืมมาม่าเมื่อวานนี่ ลืมผักหอมมา คงบ่บอกเห็นเนาะ ลืมเนาะ ถ้าว่า ซื้อก็แม่นไปตลาดเนาะเฮาวัดบ่ได้ไปบ่ได้คอยไปตลาดจังซี่นะ ก็เลย ปลูกเอาก่อน แต่ว่าบ่พอนานทำจ้ะ บ่พอนานทำจังเนาะ เพราะว่านานก็บ่ได้น้อยปานใด นานมันใหญ่เนาะ คิดว่าสิพอได้นี่สองจุกหัวลงมา คือว่าได้แบบนี้แหละเนาะมันดีแน่นะ มันก็บ่ได้จึงเบิดทุกอัน ปลูกใส่ขั้นอ่าขั้นอ่าหน้าที่ว่ารุดบางแล้วนี่พี่น้อย รุดวางเดือนหกนี่เนาะมันเป็นขั้นใหญ่นี่เฮาก็ได้ปลูกเครื่องปลูกของพังแน่เนาะ เพราะว่าเฮาบ่มีเดิน เฮาบ่มีโพนหั่นนะ อ่า ปกตินี่อยู่ไร่อยู่นานี่เพิ่นสิปลูกใส่โพนหั่นนะแต่ว่านาสแก้วบ่มีโพนก็ได้ปลูกใส่อัน รุดแบบนี้แหละปลูกใส่คันนาแบบนี้คือน้ำลังสแก้วนี่เนาะ มีแต่ต้นสะดี ทางสามีเพิ่นปลูกไว้ให้กินตอนเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ แต่บางเดือนแต่ตอนนำหน้าหั้นนะพี่น้อยเนาะ นะเดี๋ยวก็บอกว่าไปพี่น้อยว่ามากอะ น้ำตายังออกเนาะ เฮ็ดไปเฮ็ดมาบ่อยากพ่อพุ่นได้นี่ ทางเบิ่งก่อนปลูกก่อนเนาะคันบ่พอจังสิเอิ้นน้องนินเอาลงมาให้ อืม มันบ่พอเด้ โอ้ยคิดว่าสิพอ เราบ่ได้ชอบเนาะ ถ้าเราซื้อก็สามพันพอได้พี่น้อง เนาะ สามพันกีบ เพราะว่า ถ้าว่าซื้อก็สิบโมเมนต์สามพันเนาะขอโทษสิบพันกีบซ้ำนี่นะเนาะ เพราะว่าคุมื้อนี้มัน อีหยังมันคือว่าแหละ สิบสามพันมันกา ปลูกผักก่อน มื้อหน้าสิเอาฝุ่น ลงมาใส่ พอได้ใส่เจล ป่นกบ <laughs> พอได้ใส่ป่นกบป่นปลา ได้ยินเสียงได้ยินแต่เสียงจักเพิ่นคนแหละ ตัดแง่นแอนอยู่ อยู่ทงไฮ่ทงนาได้ยินแต่เสียง จักตัดหญ้าตัดหยังแหละ น้องเอ้ย เพราะว่ากูมื้อนี้บางนาเขาบ่ได้คอยอัน นั่นนะ บ่ได้คอยอัน เกี่ยว มีแต่ตัดหลายกว่า มื้อนี้เนาะ โอ้สิบ่พอดีได้นี่ ทีพอบ่ก็ธรรมดาเนาะก็บ่ได้ทีกัน แล้วก็อันนั้น คันฝนบ่ตกมันก็สิสำบายอยู่ตัวนี้ถ้าว่าฝนตกมันสิเปื่อยไว เนาะ ถ้าฝนตกมันเปื่อยไวเด้ มันเป็นผักบัวหัวเด้ ก็คือผักบัวแบง ผักบัวแบงสิรกทางนั้นมาสั่นกันน้ำบ่เนาะ ผักหอมได้เสียอีกนานหนึ่ง พอไปพุ่น ต้นสะดีเด็กตัดให้งัว ต้นสะดี โอ้ยบ่พอ ขึ้นเอาไหมน้องเอ้ยบ่บ่พอ การปลูกห้างได้นี่เนาะบ่ได้ปลูกที การทีให้ เพราะว่าโมเมนต์นานน้อยบันได เอาไหมค่ะ ปลูกผัก บัว แนวทางให้อีกก่อนอ้าวเหียเนาะ อืม เฮ้ยนั่งแล้วหลายเกียนตกเด้ นุ่งนุ่งผ้าถุงนุ่งสินลงมา เนาะ นั่งบ่ได้ ตก โอ้ยบ่พอนี่เลย อืม นี่ เบิดแล้วพี่น้องบ่พอเนาะขึ้นน้ำไม้ก่อนบาด โอ้ อ่าบ่พอพี่น้องเอ้ย น้องนินน่ะลงมาให้ แต่บ่ฮู้ว่าสิพอหรือบ่บัด เอาเอา เบิ่งเอ้า ตัวนี้คือรีบลายวะ
บ่ฮู้แหล้ว
เนาะ สิพออยู่บ่ตัวนี้ มารีบลายแท้ อืม นี่ รีบลายดิพี่น้องเอ้ย อ๋อ พอจังบ่พอดอกอันนี้เนาะน้องนี่
เลย
เจ้าบ่ใส่เบ็ดบ่มัน
บ่
ปลาปลาคอยลงมาได้ปลาเตรียมเตรียมอยู่
บ่ได้ใช้
อืม
มือปลาน้อยใช้มือปลาหลายบ่ได้ใช้
มือปลาน้อยก็ใส่
เลย
มือปลาลายก็ใส่
เลย
ยามันเบิดบ่
บ่ฮู้ ฮะ
ยามันเบิดบ่
เลย เบิดแล้วก็ใช้บ่ได้
เหี่ยวเนาะมัน
น้อย
เหี่ยวลายแท้ เออ ขอแล้วว่า นั่นว่าสิพอเนาะ ลงมาบัดเหี่ยว
ขึ้นกันเด้อ
ขึ้นได้
เนาะ
โอเค เบิ่งงัวเด้อ
น้อย
เพิ่นเอาผักบัวลงมาให้พี่น้อง ผักบัวกับพ่อให้ลูกสาวลงมาให้ ผักบัวพ่ออีกจ้ะ เพราะว่ามันดี เอารีบลายแท้นี่ โอ้ย ลุบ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 เนาะ ปกติผักบัวแล้วก็ไม่รีบลายปานนี้วะ ยินแต่ผักบัวของตู้คนเรื่องขางแล้วที่ปลูกกันมา เพื่อจะได้ปลูกนี่ จนว่าบัดเครื่องเรื่องหัวสัตว์ ที่มาถือของสาวแม่บ้านว่า ทางสาวมันก็คออยู่ คอผักบัว ลองปลูกมันก่อน ยังยัง อยู่ตัวนี้ แต่ว่าต้องปลูกมันก่อน บางทีมันนั่นก็มี พอก็มีเนาะ ยามนี้ เอาปลูกไรเขาก็ปลูกพี่น้องเอ้ยแนวปลูกได้เนาะ ถึงไหนจะปลูกได้ก็บ่ปลูก อะไรปลูกไรก็ปลูก ปลูกกินเอง บ่ต้องใส่ปุ๋ย ใส่แต่ฝุ่น ฝุ่นขี้งัวขี้ควายฝุ่นคอกนะ ถ้าว่าเขา ซื้อกินน้ำตลาดก็ป้าเตอบ่เว้าแหละ มานี่ก็ต้องได้แช่ล้างน้ำข้างใน ล้างน้ำละลายนะเพราะว่าฝุ่นปุ๋ย นี่แค่นี้เขาปลูกกินเอง บ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย ปลูกกินเองเลยนี่ บ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย ใส่แต่ฝุ่นนะบ่ได้ใส่ปุ๋ย ปลูกแบบธรรมชาติ อย่าบอกแล้วว่าลงทางมันนะดิ เอ้า <laughs> ลงวิธีนี่โอ้ย อืมพอดีเลย พอดีพอ ตัวนั่นก็ไปเฮ็ดอีกนานนึง เป็นน้ำมันห่าง งำก่อน พอดีเลยบาทนี้พี่น้องเอ้ยหดก่อน ปลูกแล้วก็ต้องหด เมื่อจังเสียงสิพุ่นลงมาปก บางคนมันกะ โคตรก่อนเพิ่นมันปลูก สูตรไผสูตรมัน อันนี้สูตรสแก้วนี่ ปลูกแล้วจังโคตร ถ้าในตะน้ำรองใกล้ ดื้อมัน เรื่องผักหอมมื้อหน้าก่อนจะเอาผักหอมมายังได้อยู่นานหน่อยนึงสิขุดต่อไปนี่เพราะว่าสิขุดวันนี้เสียมจกเพิ่นกะผู้ทางพ่อเพิ่นทางบ่สุกเพิ่นเอาไปเลาะเบิ่งน้ำไห้น้ำหน้าได้โอ้ยเนาะลงเบิ่งพี่น้อยเนาะอ่าสิมาเบิ่งอ่ะผักบัวแบงนี่แหละบาดนี่เนาะอ้าเตอลูกหญ้าลูกตองมันได้บาดแต่เมื่อจะเอาขี้ฝุ่นลงมาใส่อ้าโหตัดกกเข่าเด้ออกโอ้โหทางนี้แห้งหกอ่าดึงออกเลยอืมเดี๋ยวเสียมจกมาสิบ่สุกเพิ่นนะเสียเสียออกแล้วก็สิคูนคูนคูนฉันก็ลกลกออกแล้วปลูกไม้มานี่เนาะสิถอนออกแล้วปลูกไม้เนาะย่งย่งย่งขึ้นแล้วก็เฮาขี้ฝุ่นมาใส่เฮาจังบงบานนี่เนาะแบบนี้บ่ได้ทุกคนก็พองามเก่าหยาๆก็อุ้ยบ่ได้กลัวบ่ได้ข้าวแต่โดนเลยตั้งแต่ปลูกเนาะก็แต่ได้ลำนาตอนได้ลำนาที่แรกงามงามพอเห็นก็โอ้ยเนาะวันนี้เฮาเมื่อนำทาแม่รถกลับมานี่ป้าโตเป็นตาเอาบาดนี่พี่น้องเอ้ยอ่ะปลูกแล้วเรียบร้อยพี่น้องเนาะนี่คือนานพักของสาวแก้วมื้อนี้โดยเอาก็สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะโดยก็ขอบคุญขอบคุณที่เข้ามาส้มซ่องสาวแก้วแต่ต้นจนว่าจบเด้อเนาะแล้วก็บ่คำโฆษณาปลาโดยเอาสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดี